อ่ะพี่ยอยนักชิม
อินเดียนี่ผลไม้น่าสนมากองุ่นทับทิม กล้วยส้มพวกนี้ ของเขาไร้สารพิษ น้อยแห่งนักที่จะไปเจอสารพิษนะ
ค่ะ ที่เด่นก็คือทับทิมอินเดียนะคะ
สีแดงจัด
ชัดเจนมาก
แล้วก็รสชาติไม่ธรรมดา
วันนี้เราจะได้ชิมไหม
ไม่ธรรมดาที่นั้นคนขายนี่เป็นผู้ชายทั้งนั้น เห็นไหมครับน้ำแดงหมดเลย ของแท้ของแท้
อันนี้เขาปอกสดๆให้เราเห็นเลยเนาะ เอาลูกไหนก็หยิบมาตรงนั้นเลย
ชี้เลย คืออินเดียนี่เขาจะทำแบบว่าเขาไม่รับหน้ารับหลังอยู่ การค้าการขายถ้าไปหลอกคนเนี่ยถือว่าพระเจ้าแช่งพระเจ้านี่เป็นอย.ของเขา
มีผลไม้หลายอย่าง
อินเดียดูแล้วสกปรก ไม่สะอาด เหมือนฝรั่งมังค่าแต่โรคภัยไข้เจ็บ คนสะอาดกลับ มีโรคมากกว่านี่ฝรั่งนะฝรั่ง
เขากินสุก
ไม่ใช่ฝรั่งดองแต่ต้องสุกก่อนใช่ไหมลุง
เขากินแบบสุกอะค่ะ เขาไม่ได้กินแบบกรอบๆแบบบ้านเรา
สุก เขาไม่ได้กินกรอบๆบ้านเราเป็นฝรั่งโบราณเลย
ค่ะ
ทั้งที่หาซื้อฝรั่งสมัยใหม่ปลูกได้เขาไม่เอา เม็ดทับทิมแกะแล้วแกะอีกเนี่ย เดี๋ยวก็เอามาปั่น
อันนี้ขั้นตอนกว่าจะได้น้ำทับทิมนะคะ คั้นกากออกมา
คั้นเอากากออกมา เราเนี่ยต้องการจะซื้อเครื่องคั้นนี้
เขาจุดกำยานด้วยนะท่านพี่ตะกี้เนี่ย
ใช่กำยานเพื่อจะไล่แมลงวันอะไรพวกนี้
เพื่อ โอ้ ใช้สมุนไพร
ใช้สมุนไพรทั้งหมดเขาไม่มียาฉีดยาพ่นหรือมีอะไรมาดักแมลงวันเห็นไหม ไม่เอาแมลงไม่เอายาอะไรมาดักแมลงวันทำร้ายสัตว์เพราะสัตว์ทุกตัวคือพระเจ้าของเขา เขาดูแล้วข้างนอกสกปรกแต่จิตใจเขาสะอาดนะเห็นไหมเขาไม่ฆ่าแม้แต่แมลงวัน
ค่ะ แล้วที่สำคัญนะ อาหารการกินเขา ปัจจัยสี่เขาราคาไม่แพงค่ะ
ราคาถูกมาก
เช่นน้ำทับทิม
อาหารผ้ายาบ้าน
แก้วหนึ่งเนี่ย ถ้าซื้อที่เมืองไทยขวดหนึ่งก็เกือบ100เนาะขวดเล็กๆแต่อันนี้ค่ะ
อันนั้น20 รูปีใช่ไหม
40 รูปีตกแก้วละ 20 บาทค่ะ คั้นสดๆด้วย เป็นสีชมพูเลย
อินเดียเนี่ยนะ เราดูแล้วเห็นว่าสกปรกเพราะอินเดียเขากินเครื่องเทศ เครื่องเทศทำความ สะอาดให้ร่างกายภายในสะอาดภายในร่างกายสะอาดเครื่องเทศเชื้อโรคเข้าไปไม่ได้
เนี่ยค่ะ
แล้วก็ศาสนาของเขาทำความสะอาด จิตวิญญาณ ทำให้กิเลสเข้าไปไม่ได้ เอาละถึงเขาจะเอาไม่เอาพุทธศาสนาทำความสะอาดได้ไปนิพพานหรืออรหันต์มานั่งขาย ทับทิมมานั่งขาย น้ำทับทิมเนี่ยไม่มีแน่แต่
นี่เขากำลังใส่เกลือผลไม้
เขาเอาศาสนาทั่วไปนี่แหละลัทธิทั่วไปเนี่ยมาดูแลกิเลสพอประมาณเท่านั้นเองเพื่อให้มาขายของอยู่เป็นชีวิตปัจจุบันธรรมดา เพราะฉะนั้นอินเดียเนี่ยจะกินอะไรเนี่ย เขาไม่มีปัญหาเรื่องท้องเรื่องไส้ ถ้ามีแล้วเนี่ยอหิวาตกโรคคงจะเต็มอินเดียไปหมดแล้ว อันนี้เขาไม่เจ็บป่วยเห็นไหมครับสะอาดมากเกินไปเนี่ยต้นไม้ก็ไม่ขึ้นดินที่สะอาด แต่ดินที่สกปรกต้นไม้ขึ้นงอกงาม อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าหากว่าสะอาดมากเกินไปก็ มันไม่ใช่อาหารแล้ว มันไม่ใช่อาหาร มันเป็นธรรมชาติธรรมดาแล้วเขาใช้มือทั้งนั้นที่จับโน้นจับนี้เขาไม่มีช้อนมาตักมากรองมาเช็ด
แก้วเต็มๆเลยนะคะเนี่ยแต่ก่อนนี้เขาใส่เกลือไปแล้วด้วยค่ะ
แก้วเต็ม
เป็นเกลือผลไม้ ก็คือหลักโภชนานี่แน่นเป๊ะ คือไม่ขาดเกลือเลย เพื่ออะไรคะ คือไม่ให้ท้องอืดเพื่อปรับให้น้ำผลไม้ในพร้อมที่จะดูดซึมค่ะ
ใช่
เราไปดูกันต่อค่ะ ทีนี้ร้านนี้ก็ทับทิมเหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจคือให้เห็นรายละเอียดวิธีการ ปอกทับทิมนะคะ
ทับทิมแอปเปิลเนี่ยแอปเปิลอินเดียอร่อยมาก เพราะมาจาก แถบนั้นแหละแถบแคว้นแคชเมียร์
วิธีการปอกทับทิม
อันนี้วิธีปอกทับทิมดูดิเขาปอกยังไง ตะกี้เราเห็นวิธีคั้นวิธีอะไรแล้วนะแล้วก็พวกเราเนี่ยไปกัน
คั้น
4-5 คน กินให้เห็นเป็นวิธีกินวิธีกินใครๆก็รู้ว่ากินยังไงใส่ปากก็ดื่มเลย แต่วิธีปอก นี่เขาทำอย่างนี้
เหมือนเปิดฝาขวดเลยค่ะ เปิดจุกอะค่ะ
เปิดจุกออก แล้วก็เอา อันใหม่มาปอกอีก เนี่ยเขาใช้มีดกรีดก่อน กรีดกี่ครั้ง5 ครั้ง2แล้ว3 4 ครั้ง4 ครั้ง
เป็นแฉกนะ
4 แฉกนะ4 แฉกแล้วก็
ตัดหัว
ตัด อันนี้อินเดียใช้มือทั้งนั้นเพราะมือนี่มีจุลินทรีย์ ที่ดูแลสุขภาพร่างกายดี ซึ่ง ฝรั่งเขาก็งง สุดท้ายพอพิสูจน์ได้ว่าเอาในจุลินทรีย์เนี่ยมีตัว ในมือเราเนี่ยที่ว่าเราว่าสกปรกสกปรกไม่จำเป็นต้องล้างฝรั่งต้องล้างแล้วล้างเล่า4 ครั้ง5 ครั้งก็จะได้กินข้าว แต่ไม่ได้ใช้มือกินข้าวด้วยใช้ช้อนตัก อินเดีย ท้องกลางเลยไหม
นี่ตลาดผลไม้ค่ะ
แต่ละคนเดินมาตลาดผลไม้ ขายมะพร้าวขายแตงโมเราแวะไปซื้อแตงโมเราลองไปชิมดูว่าแตงโมอินเดียเป็นยังไง
แตงโม
คนขายดูเลยเหมือนมาจากไหนก็ไม่รู้เมื่อโกรธกันมาเป็นร้อยวันพันปี คืออินเดียนี่เขาไม่ง้อลูกค้า เขาขายคุณภาพ เขาไม่ง้อลูกค้า นี่คืออินเดีย packing เขาไม่ดี packing เขาไม่สวยหรู ไม่ผูกริบบิ้นไม่ผูกโบ คนขายก็เหมือนกันแต่งตัวแค่นี้แหละดูแล้ว อะไรก็ไม่รู้ ถ้าคุณไม่กินคุณก็ไปเท่านั้นเองเขาไม่ได้ง้อลูกค้าแต่เขาถือว่าของเขามีคุณภาพมาก ของเราสวยหรู แต่อาจเคลือบไปด้วยยาพิษ
ตลาดค้าขายก็มีพ่อค้าจริงๆค่ะ เราจะพบว่าผู้ชายแทบทั้งนั้นเลย เอาพี่ อันนี้เราพามา ชมร้านเก่าแก่ที่เรามาร้านนี้ก็คือว่าพอตอนเช้าเนี่ยเราจะเห็นคนต่อคิวร้านนี้กันเยอะมากค่ะ
น้ำชา อันนี้นม ที่ตักตะกี้นมเพื่อเขาเอามาชงน้ำชา บาบูชงน้ำชา น้ำชานี่ชานี่ใจนี่จริงแล้ว มันมาจากขนตาของคนอินเดีย ชื่อพระโพธิธรรม พระโพธิธรรมที่ไปอยู่ในอินเดียที่บนภูเขาใจ พระโพธิธรรมก็ หันหน้าเข้า ฝาผนัง แล้วก็บางทีก็ง่วงนั่งทำสมาธิแล้วก็ง่วงนอนก็ถอนขนตาทิ้ง ขนตาก็งอกเป็นต้นชาเขาเรียกว่าภูเขาใจ ซึ่งกำเนิดมาจากขนตาของ พระตักมอ หรือพระโพธิธรรม ลูกศิษย์ของอรหันต์องค์หนึ่งชื่อรัศมีดารา ชื่อรัศมีดารา ถ้าจำไม่ผิดนะ เห็นไหมครับอินเดียเนี่ย จะว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ต้องแตกลายคราม เหมือนกับพระเครื่องที่บ้านเรานั่นแหละ ห้องเล็กนิดเดียวเดี๋ยวนี้มัน เป็นล้ำสมัยที่สุดร้านค้าของอินเดียแบบนี้ เราไม่ต้องเช่าร้านหรูหราที่ร้อยล้านพันล้านแล้วมาขายของไม่คุ้ม เขาใช้อย่างนี้แล้วขายโดยรักษา ความรู้ที่เขามีเอาไว้ให้ พัฒนาไปเรื่อยๆ แล้วก็รักษาคุณภาพ
วิธีการชิม
วิธีชิมของเขา
ตะกี้ที่เขาโยนชาอย่างนี้เพื่ออะไรคะ
โยนชาก็เพื่อ ให้ออกซิเจนเนี่ยลงไปในชาเพื่อทำให้รสชาอร่อยขึ้น เหมือนเราเอามาไว้ในเมืองไทยก็เป็นชาชัก เห็นไหมครับเนี่ยในร้านอะไรของเขาไม่มีอะไรไม่มีเครื่องเคราไม่มีประดับประดาตกแต่งไม่มี
นี่หม้อแขกจริงๆเลยนะคะ
เอากันตรงๆซื่อๆ มันคนเรานะมันอยู่ที่ความจริงใจ ไม่ได้อยู่ที่การ ปั้นหน้าทาตา
ได้อยู่ที่แพ็คกิ้งใช่ไหม
ใส่หน้ากากกัน ไม่ใช่อยู่ที่แพ็คกิ้ง
สำคัญที่เนื้อในเนาะ
เนื้อในแต่ฝรั่งเขาขายแพ็คกิ้ง
ดูวิธีเขานะ ที่เขาทำเนี่ยทุกอย่างมีที่มาที่ไปนะคะถ้าเรา แบบไปรู้ลึกๆเขาเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับหลักโภชนาทั้งหมดเลย
เป็นหลักโภชนา
ค่ะ อันนี้ได้ที่แล้ว
คื อแต่ละคนน่ะถ้าเขาทำ ไม่ดีแล้วเนี่ย ก็ขายไม่ได้พระเจ้าก็สาปแช่งเพราะพระเจ้าเป็นอย.ดูแล
ดูหีบที่เขาใส่เงินสิคะนั่นนะมัน <laughs> เก่าแก่มากเลยที่ใส่เงินลูกค้าข้างหลังอะ ค่ะ
มาจาก ปู่ย่าตาทวดที่สืบทอดกันมาร้านนี้
อันนี้เป็นแก้วสมัยใหม่แล้วเนาะ
ได้ มัน ผมไปที่อินเดียมาประมาณสัก 10-20 ปีก่อนหน้านี้ ยังมีทุกอย่างเป็นธรรมชาติแต่ตอนนี้เปลี่ยนไปมากแล้วแม้แต่แก้วตะกี้ นี่เรามาที่ร้าน ขายแตงกวาตอนนี้เราไปเดือนมีนา
รถเข็น
เพราะฉะนั้นแตงกวายังออกมาไม่มาก ถ้าเป็นเดือน เมษาพฤษภาหน้าร้อนเนี่ยแตงกวาก็จะออกมาเยอะเพราะแตงกวาเนี่ยเขาใช้ดูวิธีปอกนะสังเกตวิธีปอกเข้าตัว แตงกวานี่เขาใช้สำหรับดับความร้อนในร่างกายแล้วฆ่าเชื้อในร่างกาย ลดความร้อนในร่างกายวันนั้นเถอะลดความร้อนในเพราะแตงกวาพอเคี้ยวไปแล้วเนี่ยมันเคี้ยวไม่ละเอียดพอกลืนเข้าไปมันจะไปดูดซับความร้อนในร่างกายได้เป็นอย่างดี
ค่ะ อันนี้เป็นรถที่เขาเข็นนะคะ ถ้าเป็นฤดูกาลก็จะแบบเราจะเห็นตลอดสองข้างทางเนาะ ที่เราไป เขาก็ปอกเปลือกก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวทำยังไงบ้างเดี๋ยวดู
ข้างทางทุกแห่ง จะมี อาหาร ที่เป็นยา เพื่อดูแลรักษาคนที่เดินข้างทาง เพราะฉะนั้นคนที่เดินไปเดินมาก็อร่อยได้ แล้วก็ไม่เจ็บป่วยรักษาโรคภัยไข้เจ็บเพราะอินเดียเขารู้ในหลักโภชนา เหนือใต้ตกออกกินเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นดูให้ดีเดี๋ยว ทุกถ้วยจานเนี่ย เขาจะใส่แตงกวาเพื่อจะให้ลูกค้าเนี่ยเขาจะใส่เกลือไว้ด้วย มีเกลือ มีมะนาวมีอะไรพวกนี้เขาจะใส่เดี๋ยว ร้านนี้เขาก็ใส่ เกลือกับมะนาวนี่สำคัญที่สุดเลยเกลือแล้วก็คือเกลือดำแล้วก็เกลือที่ใช้สำหรับใส่
เกลือผลไม้ค่ะ
เกลือผลไม้อีกอย่างหนึ่ง
ซึ่งในเกลือผลไม้ก็จะมีพวกพริกไทยมหาหิง
นั่นแหละ นั่นแหละเกลือ นั่นแหละเก
แล้วก็เกลือ
ลือดำพริกไทยมหาหิงอะไรใส่รวมกัน
กะระมัด แล้วก็เครื่องเทศอีกหลายตัวค่ะ นี่ค่ะ เขาต้องโรยค่ะ
เนี่ย
เพื่อ ได้เป็นยาจริงๆ
ให้เกลือดูดซับเข้าไป
ค่ะ โดยใช้อาหาร เราไม่ต้องกินยาเป็นเม็ดเป็นแคปซูล
ถ้าเขาให้ปรุงสมบูรณ์ก็ใส่มะนาวด้วย
บีบมะนาว
คือมันรักษาเป็นองค์รวมไม่ใช่กินเชิงเดี่ยว เป็นองค์รวม
อันนี้ครบเลยค่ะ ที่จะดูแลสุขภาพในปัจจุบันนั้น เพื่อลดภาวะแบบ การร้อนในที่ว่าอากาศช่วงอากาศร้อนนะคะ
ข้างทางข้างถนนรูปร่าง เห็นไหมฮะดำปิดปี ไม่ได้ ผัดหน้าทาแป้งแล้วเป็นผู้ชายทั้งนั้นไม่ได้มายั่วยวนกวน หัวใจกันเลย ไม่ใช่ว่ามานุ่งน้อยห่มน้อยชะเวิบชะวาบ ปอกแตงกวาก็มันไม่ใช่แตงกวา
อันนี้เราสื่อสารใช้ภาษามนุษย์กันนะคะ
ใช้ภาษามนุษย์กัน no no yes yes หรือว่าอะไรเนี่ย
เขาเข้าใจ
ภาษาไทยภาษาอะไรก็แล้วแต่ น้องยอยน้องสาวเนี่ยเขาก็อยู่ในป่าในดงมาก่อนเขาก็อยากจะกินอย่างนี้ก็เอาแล้วก็แล้วแต่แต่ละคนนี่เป็นสิทธิอิสระ
พี่ยอยอยู่เมืองค่ะ แต่แกไม่อยากเอาจานเท่านั้นเอง
เจ้าของก็หัวเราะหน่อยหนึ่ง คือถ้าอินเดียกินเนี่ยเขาจะ ผ่าเพื่อจะให้เกลือนี่ข้าวไปซึมซับในเนื้อในของแตงกวาแล้วเอามากิน อันนี้เราไปทุกแห่งเลยนะมันจะเป็นอย่างนี้อินเดียเนี่ย
ดูสีสันนะคะ
ดูสีสันเป็นแตงกวาเนี่ย
แค่นี้ก็หายร้อนแล้ว
แล้วก็มีเกลืออยู่ข้างใน แก้ร้อนในดับกระหายคลายร้อนในแล้วก็ฆ่าเชื้อด้วย
ใช่ค่ะ แตงกวาช่วยขับเชื้อออกจากร่างกาย
เขามีเป็นฤดูกาล ข้างทางคือนี่แหละเป็นอาหารที่ดูแลสุขภาพประชาชนข้างทาง ด้วยความอร่อยอร่อย อินเดียถ้าปรุงเป็นนะกินเข้าไปแล้วอร่อยไม่ใช่เล่นนะ
เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาครบรสค่ะ เปรี้ยวหวานมันเค็มครบเลย แล้วเขาก็รสชาติไม่ได้จืดชืดไง
นี่แหละเขาทำกันมานานโบราณ
กระทะเหล็กกระทะเหล็กเลยค่ะ
นี่แหละของโบราณเลยแต่ถ้าไปในห้างในภัตตาคารเขามาเปลี่ยนแล้วเขามาเปลี่ยนมาปรับปรุงเพื่อเอาใจลูกค้าเพื่อการค้าการขายมันคนละเรื่องกันเลย แต่อย่างนี้ไม่เลย เขาทำกันมาสืบทอดจากปู่ย่าตาทวดเข้ามาแล้ว
ถ้าสังเกตเขาก็จะทำปรุงกันสดๆเนาะ กินกันร้อนๆเลยค่ะท่านพี่เนี่ย
ใช่ใช่
คนต่อคน
อาหารต้องร้อน อาหารต้องร้อน ต้องสดสดใหม่ๆ ถ้าปรุงเย็นชืดนี่มันไม่ใช่
นอกจากของหวานเนาะ
อาหารไม่ใช่โภชนา พระเจ้ายังตรัส ข้าวสุกขนมสดหมายถึงของร้อนๆต้องสดต้องร้อนต้องสุกใหม่ๆ มะเขือเทศนี่ ไม่ได้ไม่มีไม่ได้ในแทบทุกอย่างต้องใส่มะเขือเทศนั่นผัดเส้นเราจะเห็นการผัดเส้นของอินเดียเนี่ย มีน้อยแต่ก็มีทั่วไปแหละนะไม่ว่าไม่ใช่ว่าไม่มีเพราะอาหารไม่ว่าอาหารก๋วยเตี๋ยวไม่อะไรนะถ้า เอาไปในอินเดียมันกลายเป็นอาหารอินเดียไปหมด
เขาใส่เครื่องเทศหมดค่ะ แล้วที่บอกมะเขือเทศตะกี้เนี่ยสำคัญมาก เพราะว่า มันเป็นตัวที่ช่วยไม่ให้เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากหรือว่ามดลูกเป็นตัวดูแลระบบฮอร์โมน
โดยเฉพาะเลยเนี่ย
แต่ว่าคือสังเกตไหมคะว่าเขาต้องใช้น้ำมันผัดนี้ตลอด คือเป็นหลักในการปรุงให้มะเขือเทศเนี่ยแบบเอาสารอาหารเอาตัวยาอะไรออกมาค่ะ
วิธีป้องกันต่อมลูกหมากนะ เขานอกจากกินมะเขือเทศแล้วนะโดยเฉพาะให้ใช้เวลาผู้ชายเวลาไปฉี่นะให้ใช้น้ำล้าง อวัยวะเพศหน่อยหนึ่ง ปลายอวัยวะเพศทุกครั้งไปให้พกน้ำขวดเล็กๆไปแล้วล้างจะไม่มีต่อมลูกหมาก ไม่มีเป็น
ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับต่อมโรค
โรคต่อมลูกหมากไม่มีปัญหากับต่อมลูกหมาก
ค่ะ
แล้วยิ่งถ้ากินมะเขือเทศด้วยแล้วไม่มีคำว่าเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากนะ
มะเร็ง ต่อมลูก เป็นบรรยากาศตอนค่ำคืน
กำลังจะมืดแล้วแต่ไม่ถึงกับมืดหรอกตอนนี้ยังตอนบ่ายๆ
ค่ะ
อันนี้ ปุริ ปานิปุริ
ใช่ค่ะ พานิปุรี
ปานิปุริปานิปุรี
ค่ะ
นะ มันเป็นแป้งทอด
ใช่
นะแป้งทอดเป็นลูก
กลม
เหมือนกับลูกฟุตบอลข้างในโพรงแล้วก็ตักน้ำใส่ไปดูให้ดีมือก็จุ่มลงไปในน้ำอะไรต่างๆอยู่นั่นแหละน้ำสีเขียวๆดำๆเลอะๆเนี่ยแต่กินแล้วอร่อยมากไอ้นี่มันกรอบๆกรอบๆใส่เข้าไปในปากทั้งลูกเลย
ๆน้ำสีเขียวๆคือ น้ำสีเขียวคือสะระแหน่
ลูกพอดีคำ ลูกพอดีคำสะระแหน่นี้เขาไม่ขาด สะระแหน่นี้ตัวสำคัญทีเดียวสำหรับ คนกินอาหารแล้วไม่ให้ท้องอืด
แล้วนอกจากนั้นคือสะระแหน่มีคือบำรุงสมองด้วยค่ะ
ดูแลสมองพวกนี้
มันมีอย่างนั้นทั้งหมด หลักโภชนาการอินเดียเนี่ยถ้าเราไปล้วงลึกจริงๆเนี่ยมุ่งไปสู่สมองเป็นหลักเลยค่ะ
เนี่ยกินดูนะตักขึ้นมาหกลงกลางพื้นอะไรก็เป็นเรื่องธรรมดา
เขาไม่ถือสาเขาเป็นปกติ
ไม่ถือสาอะไร
เพราะเขาก็กินอาหารกับมือกัน
บอกแล้วว่าถ้าคนอินเดียเนี่ยกินเครื่องเทศเนี่ยเครื่องเทศนี่เป็นตัวช่วยให้อาหารเป็นกลาง แล้วก็ เป็นเครื่องทำความสะอาด ภายในร่างกายเราเพราะกินอะไรเข้าไปไม่มีคำว่าท้องเสีย บอกได้เลย ผมไปกินแม่น้ำคงคาให้ดูนะในคลิปที่แล้วมา ก็ไม่เห็นมีปัญหาเลยทั้งรุ้งก็เราก็ไปกิน
เพราะ ลูกค้าเยอะค่ะร้านนี้แสดงว่า
ลูกค้าเยอะ ถ้าเขาทำดียืนหยัดยืนยันมาตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดขายไปเรื่อยๆเนี่ยอย่างนี้แหละเขาทำอย่างนี้แล้วก็นี้ก็มอบมรดกอันนี้ให้ลูกหลานอีก สืบทอด เพราะอินเดียจำเป็นเหลือเกินที่จะต้องมีลูกผู้ชายเพราะลูกผู้ชายเป็นผู้ทำมาหากิน
ค่ะ อันนี้ก็ชิ้นหนึ่งประมาณ5 รูปีค่ะ ก็ตก2 บาท ตอนนี้ใส่เกลือ
อันนี้เกลือใส่เกลือใส่เกลือเกลือกะลาน้ำมัก
ก็ปรุง
แล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยเป็นเครื่องเทศเพื่อทั้งหมดเลยทุกอย่างจะต้องมีเครื่องเทศ
จุดกำยานอีกแล้วนะคะ
ทุกแห่งก็จะจุดกำยานเอาไว้ถ้าเขาขาย พวกอันนี้มันทำให้หอมกลิ่นหอมด้วย มันช่วยจะรุงปรุงใจด้วยแล้วก็ช่วย ไม่ให้มีแมลงวันเข้ามารบกวน
อันนี้รู้สึกเป็นมันฝรั่งที่เขาก็ใส่ลงไปในแป้งกลมๆนี้ด้วยค่ะ บางครั้งแล้วค่อยจุ่มน้ำไง ใส่ลงไปนิดนึงค่ะ เป็นมันฝรั่งหรือไม่บางร้านเราก็เจอว่าเป็นถั่วโชเล่
แต่ในอินเดียก็เป็นเรื่องแปลกเพราะว่าไปทั่วทุกหนถนนทุกแห่งนะ เขาจะทิ้งขยะอย่างไรไม่มีแมลงวันชึงเหมือนที่อื่นเพราะเขาไม่กินเนื้อสัตว์ไม่มีอะไรที่เหม็น